Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was
สวัสดีครับอยู่กับช่องเออผม est Gamer นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Identity V กันนะครับวันนี้ผมจะเล่นเสียนะครับมีเครื่องประดับด้วย มานะครับ เหลือตัดตอนที่เข้าเกมเลยนะครับ มานะครับเข้าแล้วนะครับโอเค
พี่เจยิบเก่า
มาครับ
พี่แปดโอเคอีแปดแปดอยู่หรอพี่จำไหน
อ๋อเจอเกชาครับ
ไปส่งไหมครับ
มาครับ แล้วตอนนี้เอ่อรอให้นกกลับมาก่อนนะครับ หาเดินแถวๆนู้นก่อน โอเคครับแบบนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะ เอ้ากดเอ้า ใช้นกกับน้ำหอมจบเลยทีนี่ เสียฟรีนะครับ เสียเสียฟรีทั้งนกกับน้ำหอมครับ ไม่เป็นไรครับเกชาอยู่แถวๆนี้ดูดนกได้ดูดนกได้อยู่ เกือบเสียนกฟรี นี่แหละครับนี่คือ step วนมานั่งนะฮะเป็น step ที่เอ่อ evolution นะครับนี่กับน้ำหอมทันเลย แล้วต้องก็ต้องหมุนแบบนี้ตามนะครับ แล้วก็จะได้นกด้วย เป็นไง step step ดูดนก ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งจุกแล้วก็ให้เออเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็น Seer ครับดูดแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับไม่ได้นัดกันมา step ม้าหมุนเหมือนกัน มีอีกนะครับได้นกตัวหนึ่ง เอาเอาเกชาคนนี้เอายังไง แล้วครับเกชาคนนี้ไม่เอาไม่เอา ปั่นไฟเลยครับ แต่ผมจะวิ่งขอ support เพื่อนนะครับ อ่ะ เออดีไปก่อนไปก่อน มันจะเป็นการล่อฆาตกร มองก่อนมองก่อน ดูก่อนนะครับ รอใกล้เฟสนะครับดูนกยาวๆโอ้โห ดูนกยาวๆนะครับ อ๋อ อ๋อเราก็วิ่งมาตรงนี้ไง เราอยากดูนกไง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรม เรียบร้อย โอเคสองตัวเรียบร้อยเกชา เรียบร้อยนะเกชา เราก็คอย support อ่ะ โอ้โหเมอร์เซนวิ่งมาบล็อก พระเอกเอ้ยหรือหรือว่าเกชาไว้วะนะ เอ้ยวนๆไม่โดนไม่เป็นไรครับนกเยอะนกเยอะ โอเค เมอร์เซนเป็นไงให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม โอ้โหเมอร์เซนไม่น่าโดนตีครับเสียเวลาหิวมากเลยตัวเมอร์เซนหิวช้ามาก เกชาบิงแล้ว อุ้ยไม่ทันว่ะเพื่อน ไม่เป็นไรครับมี phase สองอยู่มี phase สองอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ ครับเฮ้ยถ้าตายนี่จบเลยไม่คุ้มถ้าตายอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยววิ่งติดดิ body block แล้วเนี่ย โอ้โห body block แล้วไม่ได้อ่ะเพื่อนขอโทษ ขอโทษขอโทษเอาเอาเขียนขอโทษวิ ชนะเรียบร้อย อ่ะ ไอมิกไอมิกปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟเรียบร้อยวิ่งมาป่วนฆาตกร แล้วเราก็โดดน้องนะครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงโอ้เรียบร้อยค่ะบอย ขอเงียบนิดนึงนะครับ มา รอคาร์บอยเฟสสองก็ได้ครับให้เมอร์เซนปั่นไฟ ให้เมอร์เซนปั่นไฟ เกชาแวะได้นะแวะได้นะ จะล่อเราสิจะล่อเราสิ ตีดิตีเราเลย ทำไม้เลยนะครับ แล้วก็มองหน้าแบบนี้เสียบิงไปแล้วครับ เสียเอออันนั้นไปแล้วครับเสีย skill มองหน้า แล้วก็วิ่งติดวิ่งตามติดชีวิตคาร์บอย เอายังไง ตอนนี้รอดักไม้ได้อยู่นะครับถ้าเกชาเดินมาทางนี้นะ อ้าวตอนนี้เดินมาหรือเปล่าเดินมาหรือเปล่า มีเดินเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ <laughs> แกไม่มีทางทำฉันได้นั่นหรอกเกชา เกชาก็ไม่ไล่ผมเนาะผมป่วนขนาดเนี้ย คาร์บอยหลุดไหมคาร์บอยหลุดเลยนะนะ เกชาเอายังไงเกชา เราต้องเอ่อส่องดูคาร์บอยก่อนนะครับ ส่องดูตัวเองก่อนไหมนะโอ้ย มาวะ ตะกี้พับไม้ได้นะครับ เอาละพับไม้เลย มันบิงมาให้มันบิงมาครับจะได้บิงติดแล้วผมจะวิ่งฉีก เฮ้ย เอาเอากดใช้ไม่ติดอะครับเห็นไหมตะกี้ อะไรวะน่ะ ไม่เป็นไรครับเพื่อนรอ support อยู่เพื่อนรอ support อยู่ มา ตอนนี้ทีมป่วนจัดเมอร์เซนตอนนี้เอายังไงเมอร์เซน เมอร์เซนรอ phase สองก่อนไหมเมอร์เซนฆ่าเพื่อนนั่นน่ะเมอร์เซน นี่เกชาเห็นเมอร์เซนหรือเปล่าอ๋อโอเคเมอร์เซน เมอร์เซนรอ phase สองก่อน ถ้าเมอร์เซนไม่รอ body block เลยนะ เอาเมอร์เซนช่วยสิครับ ช่วยสิครับรออะไรส่งน้ำให้ตัวเองก่อนเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีทางแล้ว เกชาแม่งวิ่งตามได้ดูนกดูนก ตามวิ่งตามปุ๊บปุ๊บ หนีจะวิ่งตามละสิไม่มีทางหรอกเกชา จะวิ่งตามฉันไม่ได้แล้ว เรียบร้อย <laughs> วิ่งตามฉันไม่ได้ เมอร์เซนไม่บล็อกเลยอ่ะ อะไรมาของเมอร์เซนวะนะ ฆ่าเพื่อนแล้วไม่ยอมบล็อก เออ ตอนนี้เมอร์เซน ตัดปั่นรหัสไปเลยคนเดียว โคตรกากแล้วรอให้คาร์บอยมาช่วยนะครับ ไม่ต้องรอเมอร์เซนแล้ว นี่นี่มีการล็อกหลบนิดนึงติดติดเอา เฮ้ย อะไรอะไรอะอะไรอะส่งนกอะไรอะ บิงบิงมาดิบิงมาดิบิงติดอะ อ๋อไม่บิงไม่บิง รู้ step แล้วแล้วเหรอส่งนกเลย ยังไงก็บิงตามไม่ได้หรอกเกช ตอนนี้เมอร์เซนปั่นแบบขมักเขม้น ผมอาจจะไม่รอดแล้วแหละ เรียบร้อยผมไม่รอด เวลาครับเฮ้ยมีรังตกด้วยเหรอเพิ่งเห็น อะไรเมอร์เซนปั่นไฟไปเลย เมอร์เซนเมอร์เซนปั่นไฟสุดยอด อ๋อเมอร์เซนเขียนขอโทษเออเดี๋ยวดีดีดูอยู่ เอาเกชา จะวิ่งติดทำไมเนี่ยแล้วก็ดิ้นหลุดหรอกเออทำให้ดีใจที่จะดิ้นหลุดใช่ไหมล่ะ สุดท้ายก็ ตาย ไม่เป็นไรครับโอ้โหเมอร์เซนปั่นสามเครื่อง สุดยอด แล้วเราแล้วเรามาดูก่อนนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอด ตอนนี้เอ่อ เหมือนฆาตกรจะมาโซนเครื่องหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วแหละครับ เมอร์เซนล่อไกลๆเลย โอเคแล้วตอนนี้คาร์บอยจะ ปั่นแบบให้เมอร์เซน หนีออกนะครับ โอเคสวย ตอนนี้คาร์บอยปั่นเมอร์เซนก็จุกอยู่นะฮะ เฮ้ยเมอร์เซนจุกได้นี่นะไม่มาจุกแทนเราล่ะ ฮึบลิงติดเออจุกไม่ได้แล้วแหละแบบนั้น เรียบร้อยเมอร์เซน โอเคครับตอนนี้เครื่องคาร์บอยใกล้ติดแล้วนะฮะไม่ต้องแปลกใจเออทำไมผมรู้เออดูชื่อครับดูชื่อเห็นผู้ยังรู้กับคาร์บอยข้างบนไหมครับนั่นแหละครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เออ จุดเครื่องแล้วนะฮะเรียบร้อย เอาเมอร์เซนไม่มีอะดรีนาลีน เอาเมอร์เซน โอ้เชยมากเลยไม่มีอะดรีนาลีน ตอนนี้ปล่อยคาคาร์บอยน่าจะรอดนะฮะ เราดูหรือเปล่าว่าคาร์บอยจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนคาร์บอยจะรอดหรือเปล่าพูดอะไรเนี่ย ตอนนี้ ถ้าตอนนี้ฆาตกรหิวไปวาร์ปอีกเครื่องนึงก็คือจบนะครับ ไม่ทันไม่ทันตายหมดแล้วนะตายหมดแล้วนะ <laughs> เกชาเกชาเอาตัวเข้าแลกในการไม่ให้เอ่อตัวคาร์บอยช่วยนะครับ เกชาเอาเรื่องนั้นเนี่ย ตอนนี้เอายังไงตอนนี้เอายังไงคาร์บอยเล็งคาร์บอยเล็ง น่าจะถึงแล้วตอนนี้ปุ๊บ จะถึงพับไม้พับไม้เลยไม่พับนะครับตอนนี้เอายังเอายังไงปล่อยปล่อยวางวางวาง เรียบร้อยเอาเมอร์เซนยืนนิ่งไหมอะ ตอนนี้เมอร์เซนน่ะเออแป๊บนึงนะครับขอดูก่อน เมอร์เซนจริงด้วยครับเมอร์เซนแรงแมลงวี ว่าแล้ว ว่าแล้วโอ้ฮะ แมลงวีหมดเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรนะครับคาร์บอยแบบถึงจะแรงแมลงหวีแต่การเล่นแมลงหวีนะฮะประมาณแรงแบบ อัศวินหนึ่งร้อยล้านดาวอะไรงี้ ตอนนี้เมอร์เซนประมาณเอ่อ ขอตัดคลิปจบไปเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายเจอกันครับ